โอเคนะครับ โอเคมากๆเลยครับโอเคเอ้ยโอเคมาแล้วมาแล้ว ไม่คงไม่เป็นไรนะครับ โอเค โอเคผมมากันแล้วนะครับเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งครับตัดคลิปก่อน
ตัวต้มมั่งไหมครับอยากขายครับพี่นะ
โอเคกลับกันมาแล้วนะครับอยู่ในรายการคิวนะครับเมื่อกี้ให้ดูส่วนหัวไปไปดู อะไรไม่รู้ไร้สาระนะครับ วิธีทำให้ Five Nights Freddy ไม่น่ากลัวกันนะครับ ติ๊งตองครับติ๊งตองโอเคติ๊งตองมาก เดี๋ยวเราจะมาเล่นในกันระดับเทพกันนะครับ เราจะมาดูสู้ด่านเจ็ดกันดีกว่าเอาไหม อ้าวค้างเก่งไอ้ห่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณอ่ารำคาญกันมากนะครับเดี๋ยวผมขอปิดก่อน โอเคก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปเล่นระดับเทพให้ดูนะครับ นะครับวันนี้เราจะมาสู้บอสตอนนี้เลย มันเก่งมากโอ้โหจนสู้ไม่ชนะนะครับโอเคเราจะมาลองสู้กัน นะครับ นะครับก็เสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยโอเคเราจะมาต่อสู้กันดีกว่านะครับ ก็เน็ตก็ขออภัยด้วยนะครับเครื่องมันกากอยู่นะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องนะครับโอเค อือหือครับอือหือเก่งมากๆเลย ไม่มีทำไรโอ้โหมันมาแล้วครับอือหือ เอ้ยอ่ะนี่นะ อืมอืมเก่งใช่ไหมเก่งใช่ไหม เออ เออ โอ้ย โดนจนได้ครับเนี่ย โอเคไปกันต่อไปกันต่อไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไม่เร็วครับไม่เร็ว เสียงโคตรดังเลยไข่เล่นเกมห้าเลยครับ ก็เลยขออภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าเบื่อตัวนี้มากชิบหายเลยสเปนชีพเลยครับ อีน้องผักบุ้งครับ โอ้ยอีน้องผักบุ้ง อีน้อน อีน้อน เห็นไหมบ้าอือท่าโจมตีของผมครับ อืมอืมอืมเป็นไงบ้างอืมเป็นไงบ้างครับ โอ้โหโจมตีนี่โคตรเท่เลย ถ้าคลิปนี้เสร็จก่อนก็ เดี๋ยวผมจะไปลงคลิปอื่นไม่ไงว่าแล้ว อ่าผมยอมแพ้ดีกว่าครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็จะไปเปลี่ยนอยู่นะครับ งั้นเรามาเล่น เล่นชิงครับดีไหมนะ ไม่โอเคเราจะสู้บอสดีกว่า <laughs> สู้บอสแล้วดีครับ อ๋อนั้นขอเป็นบอสสุดท้ายแล้วกันนะครับ เออดีไหม น่าจะดีนะครับโอเคมาเล่นกันเลย สู้โคตรยากเลย อ่ะ หมดเวลาการเชื่อมต่อ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไวไฟอาจจะไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะครับ งั้นมาเล่นกันดีกว่านะครับ ยื้อเวลาไว้ไม่นานนะครับ แค่สู้สักสองสามตัวก็ยังดีครับ สองสามตัวสองสามตัวนะครับโอเค โคตรโหด <laughs> บอกแล้วโคตรโหด อัปรีมากอัปรีมาก อะรู้แล้วเอกอะไม่รู้จะรู้เลย อ๋อมีเสียงรบกวนก็ขออภัยครับ โอเคเขาด่ากันอยู่นะครับโอเคป้องกันแม่งเลย โอเคได้คำนี้นะครับ ถ้าคุณอยากเป็นเพื่อนของผมนะครับ เป็นเพื่อนผมก็เข้าไปใน Facebook นะครับผมใช้ Facebook ให้ชื่อว่า คิว Google นะครับ Q เอ้ยไม่ใช่ดิ คิว วงเมืองนะครับเข้ากันเลยได้ เข้ากันเลยได้นะครับ มีเสียงนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับอ่ามันอาจจะรบกวนนิดหน่อยก็ขออภัยกันด้วย ก็ตอนนี้ผมก็จะไปเปลี่ยนเอ่อผมก็ ว่าจะใช้เกาะอันนี้นะครับ ผมว่าจะได้เอ่อผมผมผมว่าผมอยากจะได้เกาะนี้ครับ เนี่ยเกาะนี้นะครับ อยากได้ชิบหายเลยแต่ว่ากำลังรออยู่ครับ โอเคถ้าคุณชอบเอ่อก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ ที่เห็น มากันด้วยนะครับตอนนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาโชว์อะไรเด็ดๆอะไรก็ บอกผมด้วยละกัน เดี๋ยวผมจะเป็น กำลังใจให้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมนะครับ แล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ